ภูเก็ตกันมั่งนะเทศบาลนครภูเก็ตค่ะเขาเตรียมพร้อมกันและเรื่องราวของเครื่องสูบน้ำและก็สถานีสูบน้ำนะคะและก็จุดบริการสอบทรายเพื่อที่จะรับมือสถานการณ์ฝนตกหนักในช่วงของต่อเช้าจนถึง
ภูเก็ตกันบ้าง อืม
สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ค่ะ เทศบาลนครภูเก็ตค่ะเตรียมพร้อมรับมือฝนตกหนักหลังจากที่กองอำนวยการแห่งชาติเนี่ยเขาแจ้งเตือนออกมาเลยนะว่าเป็นพื้นที่เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันและก็น้ำป่าไหลหลากในช่วงของวันที่ แปด ถึง สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะโดยทางเทศบาลนครภูเก็ตได้มีการเตรียมการรับมือไม่ไว้เรื่องราวของการเอาทรายใส่ซอบน่าจะเตรียมสำหรับบริการประชาชนติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำในคลองบางใหญ่พร้อมกับการติดตั้งเครื่องสูบน้ำและก็สถานีสูบน้ำขุดลอกคูคลองท่อระบายน้ำพลองน้ำในคลองให้เลื่อนหน่อยที่สุดค่ะและการปักเส้าป้องกันเคลื่อนชำรุดเตรียมบุคลากรด้านปอพและการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในพื้นที่เนี่ยทราบกันตัวหน้ารวมไปถึงการจัดเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ติดตามตรวจสอบปริมาณน้ำขังพร้อมเฝ้าระวังประจำโรงสูบน้ำเพื่อติดตามสถานการณ์และการเก็บคลองเก็บหญ้าในคลองนะพื้นที่ของตำบลตลาดใหญ่และก็ตำบลตลาดเหนืออย่างต่อเนื่องทั้งนี้ค่ะข้อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยระมัดระวังกันสักนิดภูเก็ตนี่น้ำบึ้งแห้งไปนะช่วงที่ผ่านมานะคะจากสภาวะฝนตกและก็ฝนที่ตกสะสมเนี่ยต้องเตือนกันลาวว่าอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมขังได้โดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่อยู่พื้นที่ใกล้คูคลองพื้นที่ที่เคยมีน้ำท่วมขังบ่อยๆข้อให้ระมัดระวังเป็นการพิเศษค่ะหากว่าได้รับความเดือดร้อนแจ้งกันได้ค่ะที่สายด่วนเทศบาลนครภูเก็ตจดกันไว้พี่น้องเออหนึ่งหนึ่งสามสองค่ะค่ะและก็รวมไปถึงงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของเทศบาลนครภูเก็ตค่ะโทรกันได้ที่ศูนย์
อืม ครับ ขึ้นอยู่หน้าจอ อืม
เจ็ด หก สอง หนึ่ง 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 หนึ่งค่ะหนึ่งห้าตัวนะศูนย์
อืม
เจ็ด หก สอง หนึ่ง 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 หนึ่งหรือว่าสายด่วนหนึ่งเก้าเก้าค่ะพร้อมที่จะให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวภูเก็ตค่ะ
อ่ะเบอร์ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับเมื่อได้แต่เดียว
ค่ะ